กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการนะคะ สำหรับมาตราสิบกระทรวงต่างประเทศนะคะดิฉันขอสงวนความเห็นตัดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะเพียงแค่หนึ่งร้อยกว่าล้านนะคะแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องตัดรายการ เหล่านี้นะคะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญนะคะของกระทรวงการต่างประเทศ ในภารกิจของการช่วยเหลือประชาชนดูแลคุ้มครองสิทธิ์ของคนไทยและให้บริการคนต่างประเทศนะคะให้ดียิ่งขึ้นให้ทัดเทียมกับบริการที่หรือว่าภารกิจที่ท่านได้ทำในเรื่องของการเจรจาทางการทูตอย่างที่เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลของดิฉันคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณขออภัยที่ที่เอ่ยนามนะคะได้ชี้แจงไปแล้วว่ามีการซื้อครุภัณฑ์ต่างๆมีการใช้งบประมาณในการปรับปรุงสถานที่ที่เป็นที่พักอาศัยหรือว่าที่เราเรียกกันว่าทำเนียบของทูตนะคะอย่างมหาศาลโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าปีนี้นั้นงบประมาณของกระทรวงต่างๆก็ถูกปรับลดลงอย่างทั่วหน้านะคะที่ต้องมาเน้นย้ำนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของจำนวนสถานทูตหรือว่ากงสุลในต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งดิฉันได้สอบถามในชั้นกรรมาธิการแล้วแต่ว่ายังได้รับคำตอบที่ไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกรณีนะคะที่เปรียบเทียบกันระหว่างสถานทูตในออสเตรเลียที่ดูแลคนไทยถึง หนึ่งแสน คนแต่ว่ามีสถาน สถานทูตหนึ่ง หนึ่งแห่งแล้วก็สถานกงสุลใหญ่เพียงแค่หนึ่งแห่งในขณะที่ในเยอรมนีมีคนไทย ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ คนแต่กลับมีสถานทูตหรือสถานกงสุลมากถึงสามแห่งนะคะโดยไม่จำเป็นแล้วก็มีระยะทางที่อยู่ใกล้กันมากระหว่างสถานกงสุลใหญ่ที่แฟรงก์เฟิร์ตและสถานกงสุลใหญ่ที่มิวนิกด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมจะต้องมี สถานทูตหรือว่ากงสุลเพิ่มในที่ที่ไม่ได้มีคนไทยจำนวนมากนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ตั้งสถานทูตหรือสถานกงสุลใหญ่เพิ่มขึ้นหนึ่งแห่งมันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายอีกเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นค่าก่อสร้างอาคารค่าเช่าสำนักงานค่าพนักงานค่าข้าราชการและค่าธุรการต่างธุรการต่างๆนะคะก็จะเป็น ปัญหาในเรื่องของภาระงบประมาณที่ตามมานะคะที่ดิฉันติดใจมากนะคะก็คือเรื่องของการบริการประชาชนหลายๆคนคงยังจำได้ในปีที่ผ่านมาที่เรามีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า มีประชาชนคนไทยตกค้างอยู่ในต่างประเทศเป็นจำนวนมากและสถานทูตไทยสถานกงสุลใหญ่ในต่างประเทศนี่แหละที่จะเป็นตัวกลางที่จะช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในต่างประเทศให้ได้กลับมาในประเทศไทยนะคะโดยทันการโดยทันเวลา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันมีปัญหาอุปสรรคเป็นจำนวนมากมีการออกคำสั่งเรื่อง Fit to Fly ต่างๆเพื่อทำให้เป็นอุปสรรคที่ไม่ให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะกลับมาที่ประเทศไทยได้ได้อย่างทันท่วงทีนะคะแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องของการติดต่อสถานทูตหลายๆประชาชนหลายท่านเนี่ยก็ได้มีการ ร้องเรียนมาว่าปัญหาอุปสรรคในการบริการเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากการติดต่อเป็นไปด้วยความยากลำบากเสมอมาแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังเห็นว่าสถานทูตไม่ได้เร่งปรับปรุงเรื่องของคุณภาพบริการแต่เร่งปรับปรุงในเรื่องของภาพลักษณ์และการตกแต่งภายในไม่ว่าจะเป็น ที่สถานทูตแฟรงก์เฟิร์ตมีการสั่งซื้อชุดผ้าม่านสองชุด มูลค่า เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะคะที่ต้องซื้อใหม่เนี่ยแต่ว่า ใช้มาเพียงแค่ห้าปีเท่านั้น ในขณะที่สถานทูตที่ฮังการีนะคะที่บูดาเปสต์มีการชุดซื้อชุดโซฟารับแขกสามชุดมูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท ในขณะที่โอเคก็เข้าใจว่าทดแทนของเก่าที่ใช้มาสามสิบปีนะคะแต่ว่ามูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทแต่เมื่อเราไปดูค่ะการรีวิวการทำงานนะคะของสถานทูตเหล่านี้ในต่างประเทศเราจะพบว่า มีการ ให้ รีวิวเนี่ยที่ค่อนข้างแย่มากนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานทูตไทยที่แฟรงก์เฟิร์ตที่มีคน ได้คอมเมนต์ไว้นะคะในในในเพจของสถานกงสุลว่าโทรไปยี่สิบครั้งก็ไม่มีคนรับสายนะคะทำงานแต่เฉพาะตอนบ่ายตอนเช้าขอเคลียร์เอกสารก่อนแต่ก็ยังได้รับเงินค่าผ้าม่านไปติดอีก เจ็ดแสน เจ็ดแสน บาทนะคะในขณะที่สถานทูตที่บูดาเปสต์มีผู้มาใช้บริการที่เป็นคนต่างประเทศรีวิวว่าเป็น the worst embassy in the world นะคะก็คือแปลเป็นไทยว่าเป็นสถานทูตที่แย่ที่สุดในโลกนะไม่รู้กฎหมายฮังการีไม่รู้สิทธิ พื้นฐานของประชาชนฮังการีด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังได้รับ รางวัลเป็น ชุดโซฟามูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทดิฉันคิดว่ามันย้อนแย้งกันมากนะคะแล้วก็ขอเรียกร้องให้มีการ เพิ่มตัวชี้วัดของกระทรวงต่างประเทศในเรื่องของความพึงพอใจในการเข้ามาใช้บริการที่สถานทูตและสถานกงสุลต่างๆของกระทรวงต่างประเทศด้วยดังนั้นก็จะเป็นเหตุผลค่ะที่ดิฉันสมควรเห็นให้ปรับ ลดงบประมาณของมาตรา สิบกระทรวงการต่างประเทศลงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทค่ะขอบคุณค่ะ